สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยครับ วันนี้เป็น โอกาสอันดีงามที่ เราในฐานะประเทศไทยนะครับได้จัดลีลาศ ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้หาผู้ชนะเลิศ เมื่อได้ผู้ชนะเลิศเราจะส่งออกนอกโลกไปเลยนะครับ ไปแข่งขันให้ชาวโลกได้รู้จักกันว่า ลีลาศของประเทศไทยเนี่ยทีเด็ดแล้วเก่งขนาดไหน และสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือประธานครับท่านประธานที่จัดงานนี้ท่านเสียสละแรงเงินกำลังทรัพย์แรงกายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้งานนี้เกิดขึ้นมาด้วยดีนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเนี่ยปรบมือให้กำลังใจกับท่านประธานของเราหน่อยนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านประธาน อดิศักดิ์ประเภทปกิจจุตระธิพรนะครับณเจ้าโส ขาหน้าก่อนด้วย ท่านครับเอาขาหน้าก่อนฮะขาหน้าขาหลังที่หลังนะครับขาหน้าก่อนนะครับขาหน้า โอเคครับท่านครับขาหลังฮะขาหลังตามขึ้นเลยฮะขาหลัง โอ้ ครับเชิญนะเชิญท่านประธานนะครับนี่คือประธานผู้มีน้ำใจจัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับอยากจะให้ท่านประธานเนี่ยนะครับได้กล่าวอะไรสักนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นพิธีในวันนี้นะครับ
ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องให้เกียรติ งานลีลาศ
อ๋อให้ท่านประธานพูดเองนะครับ จะเอาอีกนะครับ ผมเรียนเชิญท่าน ประธานกล่าวเปิดงาน กล่าวเปิดงานสักนิด
ใช้ยัง
ใช้แล้ว
ลูกชายก็มาด้วย
อ๋อลูกชายก็มาด้วย
ใช่
ครับ
ตับแบบนี้เลย เหมือนพ่อทุกอย่างเลย
โอเคครับท่านครับท่านบอกว่า ท่านเนี่ยจะเปิดฟลอร์เป็นคนแรกนะครับเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ของงานวันนี้ครับขอเสียงดังๆให้กำลังใจให้กับท่านประธานที่จะมาเป็นเกียรติเปิดฟลอร์ในวันนี้หน่อยครับ เชิญนะเชิญท่านประธานครับ
เป็นเอง ขอประทานอภัยครับไปข้างบนนะ
ขอดนตรีครับ โอ้ ดูท่านประธานมีความสุขมากเหลือเกินครับวันนี้
ท่านประธานท่านประธานยังหายใจ ท่านประธานตายแล้ว
เป็นที่น่าปลื้มเหลือเกินนะครับ ประธานตายแล้ว อย่าเสียเวลาดีกว่าเราจะมาพบกับนักลีลาศคู่แรกนะครับปรบมือดังๆให้กับนักลีลาศคู่แรกของไทยหน่อย เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หิวไปทั้งตัว ขอเชิญเนี่ยขอเชิญเนี่ย นักลีลาศที่ดีครับต้องรู้จักสัมมาคารวะดนตรีเท่านั้นที่จะทำให้เขาเต้นลีลาศได้ครับ บิดมาจากบ้านไม่แห้งเหรอครับ ถึงได้มาบิดบนนี้
ในช่วงนี้ผมขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับกับคู่เต้นของผม
โอ้
ขอฝากฝังชื่อเธอด้วย
ผมตื่นเต้นนะฮะ
ชื่อเล่นเธอน่ารักมากเลยครับ
ชื่อเล่น ตื่นเต้น
ครับครับ
สุดยอดมากมาก
ครับผม ปรบมือต้อนรับกับ
ในชีวิตผมเนี่ยผมถือว่า โชคดีนะที่ได้มาร่วมงานในงานเนี้ยถ้าผมไม่เป็นคนโชคดีผมไม่ได้อยู่ในงานแบบนี้แน่นอน
ครับผม คุณมีจุดคนพร้อมแล้วนะครับ
รอมาผมคิดว่าผมเขารอนานแล้วผมว่าเขารอนานแล้ว
ครับผมก็รอให้คุณหยุดพูดนี่แหละครับ
อ๋อครับผมไม่พูดก็งานก็เดินได้เลย
โอ้โหถูกต้องครับผม
ร้องตะขาบครับ ว้าวลงไปแล้วครับท่านผู้มีเกียรติ หาดูที่ไหนได้แบบนี้
นี่ ขนตาบ้านป้าแกติดข้างล่างเหรอฮะ
ก็หนูเห็นคนทั่วไปเขาติดข้างบนแล้วหนูอยากเหมือนคนอื่น
ขอเชิญท่านด้วยความยินดีขอเชิญด้านบนนี่คือผัวเมียนี่หมายความว่าคุณ
ครับ
ค่ะ
อาทั้งอือเหรอครับ
การแข่งขันคิดว่าการแข่งขันนี่มันจะมีคู่เดียวเนี่ยไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจึงมีอีกหนึ่งคู่
ก่อนที่จะไปถึงคู่ที่สองนะคะ หนูขอเปลี่ยนนักดนตรีได้ไหมคะ
ทำไมครับ
หนูอยากเรียกเขาว่าปู่มากเลยค่ะ เปลี่ยนจากสามคนล่างได้ไหมคะ
ไปไหน นี่ ภรรยาคุณไปนู่นน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนเป็นสามคนล่างได้ไหมคะ เชิญค่ะ
ในเมื่อสามท่านมาแล้วนะครับ ขอเชิญท่านผู้จีสามท่าน เอาไปหาหนูนากินเลยนะครับผม
ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับตอนนี้คงจะพร้อมกันแล้วสำหรับการปรบมือดังๆต้อนรับคู่แข่งคู่ที่สองและโดยเฉพาะคู่นี้นะครับเป็นลูกของคุณหญิงด้วย
โอ้
ขอเรียนเชิญน้องประภัสวิสัตสุธารากับคุณหญิงซึ่งเป็นคุณแม่
อ๋อ
มาด้วยกันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอ้โหยินดีเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับคุณหญิงครับ <laughs> คุณไม่
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไร ตามนิดค่ะ
เอ๊ะ
พิธีกรคะตามนิดนึงค่ะ
อ๋อต่ำสูงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะสูงไปค่ะ
เดี๋ยว
ก็
อันนี้เป็นงานแข่งลีลาศใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีเซอร์ไพรส์ งานวิ่งควายหรือเปล่าครับ
ไม่ตลกเลยนะคะเดียนไม่ชอบเลยนะคะ
ไฟเราเล็บตีนนี่น่ะ
อันนี้เป็นเทรนใหม่น้องไปทำมาจากออสเตรเลีย
โอ้โห
คือว่าน้องพีคที่เมืองไทยน้องพีคเขาดังเขาก็เลย
ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวค่ะลูกสาวคนเดียวของเดียนค่ะ
จำไม่ได้เลยครับพอล ฮะ
ผมก็จำคุณได้แหละ
จริงๆแล้วงานนี้ก็คุณแม่จัดขึ้นมาเองจริงลูกหนูชนะเลยก็ไม่แปลกนะคะ
ให้ลูกมาแข่งกับตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณแม่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราเคยเป็นคู่รักกันนะ
แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเตะฟันหลุดเลยเดี๋ยว
พอ ความสัมพันธ์ระหว่างเราอ่ะฉันไม่เคยคิดเลยนะ
ใช่เหรอเพราะคุณคนรวยนี่
ถูกต้องฮะคุณน่ะเหมือนน้ำจิ้ม ฉันก็ชิมไปทุกร้านแหละค่ะ
อะไรครับ
จุดส่งสักพักนะลูก
ไม่ถามจริง ไม่เสร็จแล้วมึงเล่นบอลเนี่ยฮะ นี่
อันนี้ผมคิดว่าคุณทั้งสองเนี่ยเข้าไปพักผ่อนกันดีกว่านะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของคู่ที่สองนะครับ
ครับผม
คือบางทีท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับเมื่อคราวสึนามิ
จะส่งกับลูกผู้หลักผู้ใหญ่คุยอยู่
ส่งหาปลาต๊อกอยู่
อ๋อกิ๊กเก่ากิ๊กเก่ากิ๊กเก่าแม่ลูก
ตอบเปิดร้านขนมอยู่ยามอยู่ยาม ไหนเลยลูก
อะไรครับคุณแม่
มาแม่มีความลับจะบอก
ไม่มีเลยครับคุณแม่
นี่ ดูเหมือนมันวุ่นวายไหมลูก
ครับคุณแม่ผมไม่มีเรื่องอะไรคะ
แม่มีของจะให้ลูก
อะไรครับคุณแม่ โอ้ย คุณแม่ พี่รักคุณแม่จังเลย
เป็นครอบครัวที่น่า
รักคุณแม่จังเลย
จูบจริงๆเลยอ่ะ
เล่นมั่งได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้
แหม
บ้าแล้ว
จะเล่นนั่ง
เขาคิดอะไรอยู่นะ เขาคิดอะไรกัน
แม่เรื่องอะไรคะเนี่ยคุณแม่คะ
แอน
กลับได้ไหมคะคุณแม่
นี่กัน สร้อยศิลามณีลูก
คุณแม่ได้ มาไงคะเนี่ย
แม่ได้มาไงไม่ต้องบอกแต่ลูกรู้ไหมว่าใครใส่สร้อยเส้นนี้นะลูกสเต็ปการเต้นเนี่ยจะเพ
โอ้ยคุณแม่
เป็นไรลูก
จริงเหรอคะ
คุณแม่ให้ทดลอง เดี๋ยวแม่จะลองลูกเต้นลองดูว่าเต้นที่ยังไม่ได้ใส่สร้อยลูกจะเต้นเป็นยังไง
ไม่ไอ้นี่เลยค่ะ เนี่ยลูกก็เต้นแล้วค่ะ มันก็ขัดนะครับคุณแม่ คุณแม่ลูกแพ้ไม่ได้นะคะก็บอกเขาก่อนนะ
รู้แล้วเดี๋ยวใส่สร้อยเส้นนี้นะลูกนะลูกจะต้องเต้นเพลินลิ้วเลยลูก
คุณแม่ใส่ยังเนี่ย
ใส่แล้วค่ะ
สมกับลูกไหม
ถ้าให้แม่ตอบไปจริงอ่ะ แม่ว่าสร้อยดูดีกับลูกเยอะ หยอกเล่น
สวยไหมคะ
โอ้โหสวยมากเลยครับในชีวิตผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยฮะ ถ้ามีกล้องเนี่ยผมถ่ายรูปเลยนะผมอยากไปประจาน
สวัสดีครับ
เอาดนตรีมา
โอ้โห โอ้โห เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
คุณแม่ ลูกกินฟันปลอมไปแล้ว ออกแล้วค่ะ เป็นไปได้ไงครับคุณแม่
เป็นไปได้สิ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เหมือน
ผมตาคุณแม่ เป็นเรื่องที่แบบ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับคุณแม่
คุณแม่บอกแล้วลูก
นี่ลูกต้องชนะแน่เลยครับคุณแม่
ชนะ1,000,000%ลูกขางานนี้แม่จัดขึ้นมาเองจริงแม่
ยังไงต้องให้ชนะนะคะ
ครับผมก็ขอใจช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ทีนี้ว่าเวลานี่มันจำกัดจำกี่
เงินซื้อไปเถอะคะเวลา
นาฬิกามันเดินคุณจะไปเอาเงินมันหยุดมันได้ยังไงทีนี้คุณคู่ของคุณน่ะคู่ของคุณเพราะว่าตอนนี้ผมดูเวลาแล้วเนี่ยมันเหลือเพียง5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ผมจะนับถอยหลังถ้าหากว่าคู่คุณยังมาไม่ทันเนี่ย
ถอยหลังจะเมื่อยนะคะนั่งนับกันดีกว่านะคะ
ผมจะนับเวลาถอยหลังนะครับถ้าคู่คุณยังไม่มาภายใน10 วิเนี่ยผมถือว่าคุณแพ้ฟาวไปเลยนะครับ
พูดอย่างนี้เลยคุณออกเลยนะคะเนี่ย
คุณแม่ขา แล้วนี่ไส้ตันไปไหนคะเนี่ย
ใครนะ
คู่เต้นเลยดิ
ชื่ออะไร
ไส้ตัน ก็ไม่รู้เนี่ย
7แล้วนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
6ครับ
ฮัลโหล
5ครับ
ลูก
คุณแม่ขา
แม่คะลูกเหรอ
ไส้ตันยังไม่มาเลยนะคะเนี่ย
ใจอยู่
เอาไงดีคะโอ๊ยแม่เดี๋ยวก่อนสายซ้อนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ โอ้ยรออีกหน่อยไม่ได้หรอคะ
เวลามันจะหมดแล้วคุณมันเหลือแค่อีก4 วินาที
แต่ครูเต้นยังไม่มานี่คะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
สี่ครับ
ใช่ค่ะ จะโทรทำไมเลยนะคะ อยู่แค่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
โอ้
3เดี๋ยวโทรหาได้กันนี่ลูก
สอง
เดี๋ยวสิ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ้าถึงหนึ่งนี่คุณแพ้ฟาวนะครับ2แล้วนะครับ
ตันเหรอ เมื่อไหร่มาเนี่ย
2
อะไรดีเดี๋ยวแป๊บนึงเสื้อผ้าไม่มีครับคุณแม่
ชุดไหนก็ใส่มาเถอะ
ชุดไหนก็ใส่มาเถอะ
2
หยุดก่อน
โอ้โหทันเวลาพอดีครับ
โอ้โห
จริงๆคุณชาย
ไอเราก็หาไปเถอะถุงเท้าเราไปไหน ไอ้นี่โอ้โห นี่ทำไมมาป่านนี้ตาล
รถติดน่ะ
ฮะ
รถติด
นี่รอตั้งนานแล้วเนี่ย เขาจะเอาแล้วนะคะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ทำไมใส่นี้มานะลูก
มันหาไม่ทันแล้วบอกว่าไม่มีชุดไม่มีชุด
ขอเชิญนะขอเชิญคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่ง โอ้โห
โอเคไหมคะ
ดูด้วยภาพลักษณ์เนี่ยตัดสินใจไม่ออกเลยครับบอกไม่ถูกเลย ว่าใครเนี่ย
เดี๋ยว
ไม้ลายมือ
ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ขายืนตรงเลยลูก
พร้อมครับ
โอ้ยแม่พอเหอะมันแอคเหลือเกินอ่ะ
นะครับ
ยังไม่ทันชนะอะไรแอคแล้ว
คู่ที่หนึ่งจะเป็นผู้ที่ เริ่มเต้นก่อนนะครับ
นี่ เธอ ยังไง เต้นเต็มที่ชนะแน่ละคู่เราอะ
อ้าวทำไมพี่
ไอ้นี่ก็สอนรู้สอน
รีบเต้นเถอะครับ
ฮะ
ทำไมล่ะครับ
เชื่อผมเถอะ
คู่เราเต้นชนะแน่ นี่คือสร้อยศิลามณี เมื่อใส่แล้วมันจะมีพลังการเต้น
ดีมากพี่ ดีมาก
ไม่ทราบว่าทั้งคู่พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ ก็ขา
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเห็นกับตาเลยดังปึ๊ก
การเต้นครั้งนี้มันรู้สึกว่า หน่วงๆครับ
คู่ที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วแต่สังเกตคู่ที่สองเนี่ยดูจะพร้อมมากซะเหลือเกินนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าแข่งขันคู่ที่สองของเราหน่อยครับ
เพลงทำไมคะเนี่ย
เป็นจังหวะดีกว่าไหม
ก็ดี
เอาเป็นจังหวะที่เราถนัดกันดีกว่าเพราะได้แข่งขันนะ
ได้เลย
โอ้โหสวยงามมาก นี่เกิดจากการฝึกซ้อมที่แบบสมบูรณ์แบบมากจริงๆนะครับถึงได้ออกมาพลิ้วไหวสวยขนาดนี้ บ่งบอกถึงศักยภาพ
เป็นไงลูกค้า
แม่ไม่เอารางวัลได้ไหมคะ มันไม่สมศักดิ์ศรี
เป็นตำแหน่งใหม่ลูกโอเคนะคะ
ถือว่าโอเคนะคะ
โอเคนะคะแต่ทีเล็กนะคะ
คือคณะกรรมการเนี่ยลงความเห็นมาแล้วว่าคุณทั้งสองตัว ทั้งสองทีมเนี่ยนะครับคือสูสีกันมากครับ
ตายแล้วไม่สูสีนะคะลูกฉันน่ากินขาแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่านะเราก็เต้นพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวเป็นการเต้นคู่แล้วก็ใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการว่าคู่ไหนจะเต้นได้ดีกว่ากันนะครับขอเชิญฮะดนตรีหน่อยครับเต้นคู่นะครับ
จังหวะ
ที่สองนะครับเป็นจังหวะ offbeat คณะกรรมการต้องหนักใจแน่ๆนะครับเพราะว่า ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เดี๋ยวมันสลับ
เอาแล้ว
อ้าว
เราชนะแล้วนะคะ
คณะกรรมการบอกออกมาคะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์เลยนะครับให้คู่ที่ขวามือเนี่ยเป็นผู้ที่ ชนะเลิศครับ
แสดงว่าคุณพอกับน้องพีทคุณพอน้องพีทเดี๋ยวคุณหญิงอะไรแล้ว หนูซ้อมมาคนนี้นะ นี่คู่หนู คู่บ้าอะไรเขาสลับไปแล้ว
อะไร แล้วใครผู้ชนะ
และ
ผู้นั้นเดี๋ยว
บอกง่ายลูกฉันต้องชนะเพราะว่าลูกฉันมีศิลามณีเนี่ย โอเคครับปอม
เฮ้ยนี่ศิลามณีเหรอ ค้างฉันเลย
คุณศิลามณีเหรอ
ศิลามณี
คุณได้ไงเนี่ยครับ
บังเอิญว่าบังเอิญ
เรามีศิลามณีมันไม่มีศิลามณี
อุ๊ยตายแล้วลูกแม่จะบอกความจริงให้นะจ๊ะ
อะไรครับคุณ
สร้อยศิลามณีเนี่ยถ้าหากว่าใครมีเหมือนกันสองคนนั้นต้องเป็นเนื้อคู่กันลูก
ถูกต้องละสองคนเป็นเนื้อคู่กัน
นี่
องค์ชาย
พระรถ
นี่เจ้าชายพระรถ
พระรถเธอแสง
หวัง ฉันจะให้เธอเป็นผู้ชนะและเป็นคนที่ เธอสองคนจะมีความรักกันไม่ได้ฉันจะไม่ให้เธอชนะแน่นอน
จะทำอะไรอ่ะ
จะยิงเขาใช่ไหมเนี่ย
ผมมีปืน เตรียมตัวตายด้วย ฉันบอกแกแล้วเลยแกมาต่อปากต่อคำมาค่ะเฮ้ย
นี่ ถ้าชาติหน้ามีจริงแล้วก็ เราจะเกิดมาเป็นคู่กัน เหมือนไอ้ขวัญกับอีเรียม อกพี่กัดน้อง ที่มองดังคองแสนแสบ
เจ็บช้ำบางนอนลาไป
ถ้าวาสนาเราเกิดเป็นไอ้ขวัญอีเรียมได้แล้วก็
เราจะเกิดเป็น
ไอ้คล้าวกับอีทองกวาว
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
นี่ทำไม ถ้าเราเกิดเป็นไอ้คล้าวทองกวาวได้แล้วก็
เราจะเกิดเป็นโกโบริกับอังสุมาริน
วิญญาณฉันรอ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ พูดถึงทางช้างเผือกดวงดาววิบวับก็มาเห็นช้างเผือกข้างหลังไหมครับมาเป็นยวงทีเดียว
ไม่ล้าง
ดูสิครับมันกล้าเล่น
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ดังหิ้ง
ฉัน
ไม่เอาเพลงนี้เหรอ
ไม่เอาพรุ่งนี้
พระเอกไม่ชอบทางช้างเผือกซะงั้น
เป็นใครอ่ะ
ฉันจะไปเกิดเป็น เจ้าชาย พระรถ
ฉันก็จะไปเกิดเป็นเจ้าหญิงแสงฝาง
โอ้ยอีแสงริบหรี่
เราจะได้
โอ้โห ไม่มีใครเหมาะสมเท่าพระนางคู่นี้ครับ
ฉันไม่เอาไปนะ
ก็แล้วแต่
ฉันยกให้พวกเขาแล้วกัน
ก่อนที่จะไปเกิดเขาก็ได้มอบสร้อยศิลามณีให้กับผู้โชคดีท่านถัดไปน่านยิ้มกลิ่มเชียว โอ้โหวิญญาณศิลามณีเข้าสิงครับ มาถึงก็ทั้งฟ้อนทั้งเซิงกันกระหน่ำทีเดียวดูลีลาสิครับพลิ้วจริงๆพ่อหนุ่มกางเกงแดงนี่ เพื่อเป็นการโหมโรงก่อนจะได้ชมของจริงฝีมือคุณธงชัยประสงค์สันติที่ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเร็วๆนี้
นี่คือศิลามณีลีลาศแทบขาดใจ